ดนตรีเป็นงานศิลปะที่มนุษย์สร้างขึ้น โดยใช้เสียงเป็นสื่อในการถ่ายทอด ออกมาทางด้านลีลา ทำนอง อารมณ์ของเพลง ให้เป็นไปตามจินตนาการของนักประพันธ์เพลง ดนตรีนับเป็นสิ่งที่มีคุณค่าต่อมนุษย์ในการปรุงแต่งชีวิตให้มีความสุข ผ่อนคลายความโศกเศร้า เป็นสื่อเสริมแต่งให้กิจกรรมทางประเพณี และพิธีกรรมที่มนุษย์มีขึ้น ให้เกิดความสมบูรณ์ที่ดีในสังคมและวัฒนธรรมไทย ดนตรีไทย เป็นงานศิลปะที่บ่งบอกให้รู้ถึงความเป็นชาติ ดนตรีไทยมีความสำคัญและมีความหมายต่อบุคคลในการพัฒนาคุณภาพของจิตใจ เป็นสื่อกลางกิจกรรมทางประเพณี ศาสนา ศิลปะการแสดง และเป็นสื่อทางสังคมที่ช่วยให้เกิดการรวมกลุ่มของคนในชาติ สร้างพลังทางสังคม และเป็นภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของคนไทย โรงเรียนตาขุนได้เล็งเห็นคุณค่าของดนตรีไทย จึงได้คิดปลูกฝังดนตรีไทยให้กับนักเรียนและเยาวชนมาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนตาขุน ได้เริ่มดนตรีไทยโดยยุคแรก ได้เริ่มขึ้นด้วยการสอนเป่าขลุ่ยให้กับนักเรียน ตั้งแต่ปีการศึกษา 2525 ยุคต่อมา ตั้งแต่ปีการศึกษา 2545 คุณครูจรัญทองปัสโน ได้สานต่อ โดยร่วมมือกันกับคุณครูดำรงศักดิ์รจนา คุณครูโรงเรียนบ้านช่องไม้งามในขณะนั้น ร่วมกันกับคุณครู และนักเรียนโรงเรียนบ้านตาขุนวิทยา ได้สร้างวงดนตรีไทยผสม ออกให้บริการชุมชน เช่น งานศพ หรืองานมงคลต่างๆ เพื่อเป็นการปูพื้นเป็นการปลูกฝังความรักในวิชาดนตรีไทย ให้กับนักเรียนในท้องถิ่นอำเภอบ้านตาขุนมาโดยตลอด และแล้ว ยุคทองแห่งดนตรีไทยก็เริ่มขึ้น เมื่อผู้อำนวยการกฤษดาคตโต ได้มาดำรงตำแหน่งเป็นผู้บริหารโรงเรียนตาขุน ท่านได้เห็นความสำคัญของกิจกรรมดนตรีไทย และได้มีการพัฒนาดนตรีไทย ยกระดับคุณภาพของผู้เรียน โดยการจัดหาครู และบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถเข้ามา สร้างคุณภาพของผู้เรียน และส่งเข้าแข่งขัน ในระดับต่างๆอย่างต่อเนื่อง จนได้รับรางวัลเหรียญทองมาโดยตลอด รางวัลที่ได้รับมีดังต่อไปนี้ ปีการศึกษา 2556 เป็นตัวแทนระดับจังหวัด ไปแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคใต้ จังหวัดพัทลุง ได้เหรียญทองเดี่ยวระนาดเอก เหรียญทองประกอบจังหวะระนาดเอก เหรียญเงินขับร้องเพลงไทย เหรียญเงินประกอบจังหวะร้องเพลงไทย และเหรียญเงินประกอบจังหวะร้องเพลงไทยโทนรำมนาเป็นต้น ปีการศึกษา 2557 เป็นตัวแทนระดับจังหวัด ไปแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคใต้ ณ จังหวัดกระบี่ ได้เหรียญทองเดี่ยวระนาดเอก เหรียญทองขับร้องเพลงไทย ปีการศึกษา 2558 เป็นตัวแทนระดับจังหวัด ไปแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคใต้ ณ จังหวัดสงขลา ได้เหรียญทองเดี่ยวระนาดเอก เหรียญทองเดี่ยวระนาดทุ้ม เหรียญทองเดี่ยวชอด้วง และเหรียญทองขับร้องเพลงไทย จากความสำเร็จของโรงเรียนตาขุน ในการจัดกิจกรรมดนตรีไทย คงไม่สำเร็จผล ถ้าขาดผู้สนับสนุนมาตั้งแต่ต้น โรงเรียนได้กำลังสนับสนุน เสื้อนักดนตรีจากผู้ปกครอง จากนายธีรศักดิ์ สอนมี นายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลบ้านตาขุน และได้งบประมาณเครื่องดนตรีไทยมาบางส่วน แต่ยังไม่เพียงพอต่อการดำเนินกิจกรรมดนตรีไทย จากความตั้งใจในการพัฒนาดนตรีไทย โรงเรียนตาขุน มีกำลังใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยท่านธนงศักดิ์ ทวีทอง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้จัดสรรงบประมาณตามโครงการพัฒนาศักยภาพทางด้านดนตรีไทย ด้วยงบประมาณ 200,000 บาท ได้จัดซื้ออุปกรณ์และเครื่องดนตรีไทยได้อย่างครบถ้วน ทางโรงเรียนตาขุนขอกราบขอบพระคุณมา ณ โอกาสนี้ และทางโรงเรียนตาขุนขอสัญญาว่า จะดำเนินการให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ทุกประการ